อันนี้จะไปไหนคะแม่
เขาเจ้าซ้อมลำ
ค่ะ
หมอลำเสียงอิสาน สิพาพี่น้องไปจอบ ไปจอบฟังไปจอบฟังบ่ให้เขาเจ้าฮู้
อืม
บ่ให้เพิ่นฮู้ย้านเพิ่นตื่น
ก่อนจะไปก็แวะสวนนิดนึง
แวะสวนนิดนึง เพราะว่าเพิ่งบอนเมื่อเช้านี้
อืม มาค่ะ
เสียงแคนวอนวอนเถอะเนาะ
อืม
เสียงแคนวอนวอนเป็นตาอ่อนฟ้อนใช่ป่ะ
ย่างไปนี่ย่างไปนี่คนจังสิว่าเห็น
เป็นหยังเจ้าคือตกอยู่ในสภาพแบบนี้ เป็นผู้ใดเฮ็ดหยังเจ้าเว้าสู่อ้ายฟังได้บ่เพียงตา
ปาด
จำเพียงตาได้อยู่บ่
เขาเจ้าขึ้นรถหลายแท้
จำได้แล้วเนาะเพียงตา
บัดนั้นเราพากันโพดเถอะเด้โอดครวญว่าลำบากหลายมาอยู่นำหมอลำ
อืม อืม อืม
ว่าพากันทุกข์กันยากรถจนบ่มีหม่องจอด
อ้ายไปใส่เพียง
อันนั้นก็รถนางเอกน้ำอ้อยเด้ออันหัวก็ออกใหม่
มีแต่ผู้ออกรถใหม่ป้ายแดงรถจนบ่มีหม่อง
อืม
อ้ายไปใส่เหตุการณ์ก็บ่รู้จักกัน
จอด รถพ่อใหญ่หลอดน่ะห้าง
ปานตำต่อไม่
รถยายโนเกิดอุบัติเหตุฮอดบ่ทันได้ซ่อม
นี่นี่ไปนี่
บ่สิไปเบิ่งรถยายนกรถเขาเจ้าป้ายแดงรถกูป้ายเลข
ฝุ่นขั้นหนึ่ง ไปย่างไปเบิ่ง ย่างอ้อมหลังย่างอ้อมไปนี่
แหม
และย่างไปนี่ละ ย่างอ้อมเฮ็ดหยังเกาะ
เพียงตา แม่คำนี้ เป็นหยังคือตกอยู่ในสภาพแบบนี้ แม่นผู้ใดเฮ็ดกับเจ้าแบบนี้เพียงตา เว้าสู่อ้ายฟังได้บ่เพียงตา
อายจำเพียงตาได้อยู่บ่อาย
เป็นหยังอ้ายสิจำเพียงตาบ่ได้ แม่นฟักใส่ไหมานั่นอ้ายก็ยังจำเจ้าได้เลยเพียงตา
พอแต่เรื่องเห็นอาย ทั้งอยากอายก็เลย เอา ปานตำตอไม่แกน พี่บุญอาย ปานตำตอไม่เกณฑ์ หากแม่นแฟนอีน้องแต่ข้าวกี่พี่บ่ลืม
พี่บอกเคยลืมแพงตาดอก
หัวใจนางปลาบปลื้มความหักพี่บ่มีมอง เฮาสองคนโศกาพ่อแม่คอยกลางกัน ตัวของนางตอนนี้ภาวดีหาขับไล่
เป็นหยังก็ได้ไล่หนีออกจากเมืองแบบนี้
แต่งงานกับเสียใหญ่ ไล่แม่หนีออกจากบ้านลงเงินล้านอาเซียเฮง
เอาเลยละสิตัว